ยินดีกับชัยชนะในวันนี้ครับผมอ่ะเทรนเนอร์ก่อนเลยนะแนะนำตัวนิดนึงครับผม
เอ่อวุฒิชัยครับ เป็นเทรนเนอร์ส่วนตัวครับ
ดูดูแลในส่วนของอะไรบ้างครับ
อันนะฮะ
ดูแลในส่วนของอะไรบ้างครับวันนี้
จับเป้าครับ
จับเป้าเป็นไง
แล้วก็ก็ซ้อมมายังไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ครับ
อืมอืมอืมโดยรวมพอใจผลงานไหมครับวันนี้
ยังไม่เท่าไหร่ครับพี่ประมาณสักแปดสิบเปอร์เซ็นต์อยู่ครับ
ไม่เท่าไหร่ อืมคิดว่าถ้าไม่ได้นับยกสามนี่เกมจะจะจะเป็นยังไง
น่าจะ แย่เหมือนกันนะพี่
แย่เหมือนกัน
ใช่
พอได้นับมันก็เลยทำให้มีความได้เปรียบตรงนั้นเนอะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
อ่าในช่วงที่น้องเขาโดนเตะก้านคอตอนนั้นรู้สึกไงบ้างครับ
ก็ใจวิววิวเหมือนกันพี่
ใจวิวเนอะ
ครับพี่
คิดว่าเกมมันจะออกมาสุดท้ายเป็นแบบนี้ไหมตอนนั้นณชั่วโมงนั้น
มัน ก็น้องมันมั่นใจอยู่ครับ
อืมอืม
ก็ต้องไปตามเกมครับ
อืมอืมอ่ะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์วันนี้กี่เปอร์เซ็นต์ครับสำหรับผลงานในวันนี้
วันนี้สักแปดสิบครับพี่ครับผม
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โอเคครับ ขอบคุณมากครับผมอ่ะไปที่ผู้ชนะหน่อยครับ ยินดีด้วยครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวอีกครั้งหนึ่งครับผม
เดชเดชเพชร ว.สังข์ประไพครับ
อ่า เดชเพชร ว.สังข์ประไพนะครับ เมื่อวานนี้ อ่า เมื่อวานนี้แฝดน้องหรือแฝดพี่ครับ
แฝดน้องครับ
แฝดน้องพลาดท่าไปเนาะ
ครับ
วันนี้ถือว่าเขาเรียกว่าอะไรกู้ชื่อได้สำเร็จนะอ่ะโอเคครับวันนี้ถือว่ากู้ชื่อได้สำเร็จ
ครับ ครับ
เอาชนะได้เป็นไงบ้างครับ หลังจากเอาชนะลงมาแล้วก่อนขึ้นชกนี่มีความกดดันอะไรไหมครับ
ก็กดดันนิดหน่อยครับพี่เขาก็ฝีมือเร็วครับ
อืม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 จังหวะฮุกซ้ายใช่ไหม
ครับ
จังหวะนั้นมันยังไงเราตัดสินใจทำไมถึงตัดสินใจฮุกซ้ายครับตรงนั้น
เขาจังหวะเขาเตะสูงมาพอดีครับจากเขาจากการคอแล้วก็เดินเข้าไปฮุกซ้ายครับ
อืมมันเข้าจังหวะพอดี
ครับ
พอโดนเนี่ยคิดว่าลุกได้ไหมตอนนั้น
ตอนแรกก็นึกว่าคิดจะลุกไม่ได้แล้วผมว่า
อืมอืมพอเห็นเขาเขาลุกขึ้นมาได้ เริ่มมีสติเรารู้สึกไงตอนนั้น
ก็เหนื่อยครับ
เหนื่อยต่อ
ครับ
อ่ะแล้วจังหวะที่จังหวะที่เขาเตะก้านคอเรามีอยู่หลายจังหวะเหมือนกันตอนนั้นเป็นไงบ้างรู้สึก ตกใจหรือว่ากังวลเลยไหม
ก็ตกใจนิดหน่อยครับ
อืมอืมเพราะอะไรครับถึงตกใจตอนนั้น
ก็อืมไม่รู้เหมือนกันครับก็
ไม่รู้เหมือนกัน
ครับ
อ่ะแล้วเราแก้ไขสถานการณ์ยังไงกันตอนนั้น
ก็บังแข้งซ้ายแล้วก็เดินเข้าหาก่อตัวเขาให้ได้ครับ
อืมอืมอืมวันนี้มีเงินรางวัลพิเศษไหมครับน้อง
ก็ยังไม่รู้ครับน่าจะมีครับ
ยังไม่รู้นะอ่ะผลงานวันนี้อยากจะขอบคุณใครอยากจะพูดอะไรพิเศษกับใครไหมครับ
ขอบคุณนมิตรนครแล้วก็เสียโบ๊ทเสียเนาครับ และก็ครัวเพชรยินดีทุกคนครับที่ช่วยสนับสนุนมาตลอดครับ
ครับ ครับผมคนที่ยืนอยู่ด้านข้างนั้นใครครับแนะนำหน่อย
ก็คุณพ่อครับ
ครับ
ครับ
อ่าสวัสดีครับคุณพ่อโอ้โหยิ้มมีความสุขครับน้ำตาปริ่มเลย เป็นไงบ้างครับคุณพ่อลูกชายเก็บชัยชนะได้วันนี้
ก็ดีใจก็ดีใจแต่
ครับ
แต่สภาพเด็กมันหยุดไปนานไม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อืมอืมอืมคือชัยชนะดีใจแต่ว่าก็ยังยังยังไม่ได้ดีทั้งหมดต้องปรับปรุงใช่ไหมครับ
เนื้อตัวอะไรยังยังไม่ได้
อืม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 
ต้องรอรักสองรำไว้
ครับ
ครับ แต่ก็ดีใจที่ชนะครับ
อืมดีใจนะคุณพ่อเนาะพ่ออยากจะพูดอะไรกับลูกไหมครับแหมวันเมื่อกี้เห็นยืนน้ำตาคลอเลย น่าจะตื้นตันแล้วครับกับชัยชนะ
ก็ ก็ก็แปดปีเขากดดันเมื่อวานน้องแพ้ไปแล้ว
ครับครับ
ก็เมื่อวานผมก็เสียไปเยอะ
วันนี้ก็เลยรู้สึกโล่งด้วยเนาะ
ได้อืม ครับ
อ่ะเอาน้องไหนไหนชนะเรื่องหอมแก้มคุณพ่อโชว์หน่อยเร็วอ่า โอเคครับผมอ่ะยินดีกับชัยชนะของเดชเพชร ว.สังข์ประไพด้วยครับแหมสวยงามคุณพ่อนี่ยืนอ่ะครับ สวัสดีครับน้องชายเชอรี่ โอ้เสียดายเนาะ
ครับ
เกิดอะไรขึ้นยกสาม
ก็เราไปพลาดบวกครับ
ครับ
แล้วอย่างมือหล่นเลย
มือหล่น ขวาหล่นใช่ไหม
ครับ
โดนไปตอนนั้นคิดว่าจะขึ้นมาได้ไหมพอโดนวับแรกเลย
ขึ้น ขึ้นไม่ได้ก็ต้องขึ้นนะครับตอนนั้นเราซ้อมมานานมากครับ
อืม อ๋อซ้อมดีใช่ไหม
ครับ
อืม ถ้าไม่พลาดโดนลูกนั้นคิดว่าเกมจะเป็นแบบไหน
ก็น่าจะออกมาดีกว่านี้ครับ น่าจะ
อืม
น่าจะได้ฉายเยอะมากกว่านี้ครับ
อืมอืมแล้วก็มีจังหวะที่เราดักเตะซ้ายก้านคอสวยๆหลายดอกเลย
ครับ
ตอนนั้นความรู้สึกความมั่นใจกลับมาไหม
ก็มีกลับมาบ้างครับ แต่ก็
อืม แต่เหมือนก็อืมเสียดายเนาะหมดไหมครับวันนี้หมดแรงไหม
เสียดายครับ ก็หยุดไปนานครับ เราคิดได้ทำไม่ได้ด้วยครับ ตั้งแต่ชกกับเปียพาวไปก็เพิ่งกลับมาชก
อืมอืมอืม
ก็มันก็มีผลนะครับ หลาย ๆ อย่าง
ช่วงพักยกสี่โอ้โห ได้ยินตะโกนเสียงดังลั่นเลย เกาไม้ห้าแสน
ครับ
อาชีพห้าแสนบาท
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างครับ วันนี้
ก็เสียดายครับ
เสียดายเนอะ
ใช่ครับ
ตอนตอนได้ยินว่าอาชีพห้าแสนบาทรู้สึกยังไงครับ ตอนนั้น
ก็รู้สึกเป็นเศรษฐีเล็กๆครับ
อืมก็ต่อลมหายใจพลิกชีวิตได้เหมือนกันเนอะ
ครับ
วันนี้ทำไม่สำเร็จรู้สึกไงบ้างครับ
ใช่ครับ ก็เสียดายครับ ก็แต่ไม่ท้อครับ สู้ต่อไปครับ
ดูต่อไปนะ
ก็ ซ้อมต่อครับ สู้สู้ต่อครับ
ครั้งนี้อาชีพห้าแสนไม่ได้ครั้งหน้าอาชีพล้านหนึ่งอาจจะทำได้ก็ได้
ครับ
นะ ยังไงเป็นกำลังใจอ้าวมีอะไรจะพูดกับแฟนมวยหน่อยครับน้องเชอรี่
ก็ขอโทษทีมงานทุกๆท่านครับขอโทษทีมงานกองเชียร์ที่ขี่รถมาดูใกล้ๆ ครับวันนี้ผมก็ทำเต็มที่แล้ว ไว้โอกาสหน้า สู้กันใหม่ครับ
ครับผมเป็นกำลังใจให้น้องสู้ๆครับผม
ครับ
เชอรี่มอราช